ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile ครับ by Tw นะครับผมก็ สถานที่ทำการของเราก็อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับผมก็ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็สำหรับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตัวอะไหล่กันนะครับผม ตัวอะไหล่ สำหรับ มือใหม่กันแล้วกันพูด ในแนวทางมือใหม่นะครับผม ก็สำหรับตัวอะไหล่ในตอนนี้ก็คือ ขาดตลาด ไม่มีขายคือถึงคนที่จะขายก็น้อยมากนะครับน้อยมากแล้วก็หายากมากๆด้วย คือเนื่องจากว่า กิจ TOTW อ่ะ กับกิจฮีโร่ที่มันมีตัวอะไหล่แจกนะครับผมตอนนี้คือ น่าจะ ยังไม่มานะครับยังไม่มาแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ เอาง่ายๆคือตั้งแต่ OVR เริ่มต้นจนถึง OVR 99 เนี่ย แทบจะ ไม่มีขายนะครับผม คือหายากมากๆก็สิ่งที่อยากจะแนะนำมือใหม่นะครับผม สำหรับคนที่มีตัวอะไหล่ในทีมแนะนำว่าให้เก็บไว้นะครับ ให้เก็บไว้เพราะว่ามันจำเป็นในการเทรนนักเตะนะครับผม แล้วมันต้องใช้ในจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ ต้องใช้จำนวนเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆมือใหม่นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยก็ถือว่าพอมีขายแต่ว่ามันก็มีน้อยนะครับ ว่าการเทรนนักเตะเราไม่ใช่ว่า จะใช้แค่ว่าตัว2ตัวนะครับคือมันใช้จำนวนเยอะ แน่นอนแหละคือถ้าเทรนเริ่มต้นอาจจะใช้แค่2ตัวนะครับ2ตัวแต่ว่า ถ้าอย่างสมมุติว่า อย่างยกตัวอย่างก่อนนะครับ อย่างเปเล่ของผมเนี่ยคือเทรน25นะครับ แต่ถ้าแล้วดูตัวอื่นนะครับอย่างจอห์นเบสเทรน30แล้วเปเล่เทรน25นะครับผม ก็คือมันต้องใช้ตัวอะไรเอา ผมเคยซื้อมาเทนะครับอย่างต่ำน่าจะประมาณเกือบ50นะครับถ้าเป็น OVR เริ่มต้นอย่าง สมมุติ59ขึ้นไปถึง70อะไรเงี้ย70 71 72อะไรเงี้ย คือใช้เยอะมากนะครับเกือบ50ตัวหรือประมาณ50ตัวก็ว่าได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ OVR สักประมาณเนี่ยอย่างตัวพวกนี้ขายไม่ได้อะต้องเอาไปแลกอย่างเดียว อย่างนี้ก็คือ OVR สูง มันก็จะลดจำนวนตัวลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างตัวอะไหล่ในทีมผมก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากผมกว้านซื้อนะครับ มาได้พอสมควรนะครับผม ก็ คิดว่าน่าจะไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับจำเป็น เราก็รอกิจฮีโร่ กิจ ฮีโร่กับกิจ TOTW นะครับถึงจะมีตัวอะไร ก็จะประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่จะแนะนำมือใหม่ ใครที่มีตัวอะไรในทีมก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ในทีมนะครับผม ก็ไม่จำเป็นอย่าขายอ้ออีกอย่างหนึ่งครับก็ตอนนี้ ตัวที่ OVR เพิ่มขึ้นนะครับของ Man City นะครับตอนนี้ก็ได้ขยับขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่างตัวนี้เดิมทีก็ OVR 107 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 108 ตอนนี้ก็ขยับขึ้นเป็น 109 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ตัวนี้ตัวฟรีก็เหมือนกันนะครับผม ก็ คนเทขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะประมาณว่า ถ้าเอาไปแลกก็ ไม่คุ้มนะเพราะว่า ตัว110 ตัว110 ไอคอน เนี่ยอย่างพวกบัลลักเนี้ยก็คิวเยอะนะครับ ฟานเดอร์ซายเงี้ยโอ้โหคิวเยอะ ตอเลสเนี่ยโอ้โห จะขายได้หรือเปล่า เอโต้เนี่ยมีคิวทั้งนั้นครับ คือขายยากนะครับขายยาก ราคาก็ต่ำด้วยราคาก็ต่ำด้วยนะครับผม อันนี้ก็พอขายได้เนี่ยตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็ พอขายได้ แต่ จะ ขาดทุนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ แน่ใจนะครับ ก็ ให้น้องๆมือใหม่ลองคิดกันดูนะครับผม ก็ สำหรับ ทีมของผมในตอนนี้ก็ได้ซื้อโรนัลโญ่มานะครับผม เพื่อเสริม ทีมนะครับตำแหน่ง LW นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับในทีมของผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ครั้งหน้า ไม่แน่เราอาจจะ มารีวิวโคเบลกันนะครับ เราก็ คือผมเห็นในโหมด Manager คือเซฟมากๆเลยครับแต่ว่า โหมด Head to Head เนี่ยคือมันน่าจะแตกต่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใน EP ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอบคุณครับ
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build.